ดีครับ ที่บันบึงครับ ปลาออกหมายครับนี่มากับเรือบันไดครับ อ่างชโลทอน ครับเรือบันได เป็นเรือชั้นเดียวครับผม บันได3 เมตรครึ่งครับ3 เมตร 50เดี๋ยวลงนี่แหละครับ ตรงนี้อาจจะเป็นป่าเนี่ยครับแต่ว่าออกไปพ้นนี่ออกไปก็จะเป็นไอ้ทำเลดีอยู่ครับข้างนอก ออกไปนี่ออกไปยากจังน้อย ครับทุ่นสองข้างเรือข้างหลังได้ต่อครับเพราะว่ามันเป็นเรือชั้นเดียว นี่ครับเบิ้งชัดๆ นี่ครับต่อออกมา เพราะว่ามันสั่นครับมันสั่นแล้วมันสิโค้งเวลาเขาขึ้นไปมันสูง บันไดมันสูง บันได3 เมตรครึ่งครับ ครับต่อออกมาจังหน่อย กันโค้งครับ นะครับเดี๋ยวลงไปเบิ้งข้างล่างเลยครับ ไปหมายเลยครับ มาแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว ไม่ได้กดกล่องกดกล่องพระท่านครับ หงายทองเลย นี่ใส่สวยครับใส่ดี ใส่โลใส่โล ครับผม
Wow.
สวยๆครับ ตัวแดงๆ มากับเรือบันไดคือเก่าครับ ลงเรือไป นะครับพี่น้องลุยกันต่อครับ เฮ้ยไปอีกแล้ว ปลานิลนี่ รุ่นนี้ครับพี่น้อง ปลานิลใหญ่ไหม โอ้ย ขึ้นมาบ่ได้ก็สิให้ยิงแน่ก็บ่ได้ ไว้ครับ โดนวะ โดนวะ โดนครับ โดน นึกว่าสิบ่โดน คือยังอยู่เลิกแถบาดเนี่ย กลับมารอบสอง หงายท้องเลย หงายท้องเลยพี่น้อง กำลังสวยๆ ครับตัวนี้ เอาเรือบันไดมาลงคือเก่าแล้วครับ อยู่เลิกคัก เอาหมุนเข้าไป มาแล้วครับผม ลงเรือครับ ถ้าสรุปผลงานมื้อแลงนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับผม อ๋อ ไปอีกแล้วปลาตัวนี้ เอ้ย ปลาตัวนี้เก่งคัก ไวขนาดปลาตัวนี้ ขนาดค่อยๆ ยกปืนขึ้นก็ยัง ค่อยๆ ยกปืนขึ้นก็หนีคือเก่า ฉลาดคัก สงสัยโดนบ่อยว่าเพิ่นนี่ หมายย้ายไปเรื่อยๆ ครับ นั่งเบิ่งสักพักก็บ่เห็นปลาลอย ทางลอยขยับ พายไปเรื่อยครับผม เอ้ย ปลาตัวนี้สองเทื่อสามเทื่อละ บ่ให้ยิงจักเทื่อ ไกลๆ อะโดนดีแท้ โอ้ นี่ไกลผมครับพี่น้อง ลอยมาสูงๆ มา โอ้ย นี่ มาอีกตัวหนึ่ง เออ มาแบบใดวะ ปลาสลิด โตอยู่ลอย ขาวๆสูงๆมาเลย สับไปก่อนนะครับ สับไปก่อนสับไปก่อน เดี๋ยวบ่ได้ยิงครับต้องยิงซะก่อนจังกดกล่อง <laughs> มากับน้องพุ่มกับพุ่นน้องพุ่ม นั่งอยู่เทิงต้นไม้ มากับหลานชาย พาหลานชายมา รื้อฟื้น ความจำความหลัง มันบ่ได้ออกไม้โดนแล้วหลานก็ได้ บ่มีคนพาออกยิงปลา นี่ครับ
Wow.
สวยๆครับผม ไม่อยากเก็บปลาครับลงเรือครับเดี๋ยวถ่ายสรุปผลงานมาแรกครับผม แม่นบักไล่วะพี่น้อง ว่าแม่นบักไล่ เห็นหัวดำๆวานบักไล่ นี่มันหญ้าข้างล่าง เมื่อกี้ก็ขึ้นนี่ครับตัวนึงนี่ บ่ยิงบ่ทัน ท่านจะขึ้นยางอยู่ เพิ่งขึ้นมา นั่งเทิงบันได เห็นแตะปลาติ่ง ยกหัวขึ้นมาเลยนึกว่ามันไอช่อนโมแมนมันไอโด มันบักไล่ ขามหลังเฮ้ย เหี้ยกูนึกว่าจะจิบแม่งมันไม่จิบ นี่ไง โดนครับ โอ้ คือเลิกคัก ถ้าว่าอ้าปากพะงับพะงับไม่โมโหเลยว่าเป็นปลา พันแล้ว ขึ้นมาลูกขึ้นมา ไม่ไปพันต่อขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ตัวสวยอยู่ครับ นะครับ โอ้ โอ้เกือบขามพี่น้อง เกือบขามเกือบขาม ขึ้นมองเดียวก็ปลาโดขึ้นเลยครับ มันไล่ขึ้นอยู่หันตัวหนึ่งผมยิงบ่ถือ ยิงมันลงแล้วมันขึ้นอยู่ข้างหลัง มันหันหน้ามาทางพี่ปลามันขึ้นทางบักไล่ มันลงแล้วยิงไล่มัน ยิงน้ำก้นมัน บ่ถือ โอ้เขาเป่าคัก ยิงนาเขานาอยู่บัด ครับ ตัวปลา สวยๆครับ
Wow.
ครับขออนุญาตเก็บปลาครับผม เรือครับไปนับแต้มข้างบนครับ เรือครับเป็นของเราแล้วครับ ไปเรา โอ้ลูกดอกขึ้นไปแบบนั้นพี่น้อง อ๋อ ลูกดอกคือว่าลงน้ำคือพุ่งขึ้นไปข้างบนนั่นท่าน โอ้ยปลานิ่นไหม สองตัวพี่น้อง โอ้ย เสียของเลย ลูกดอกคือพุ่งขึ้นข้างบนแบบนั้น พลาดแล้ว พลาดแล้ว พี่น้องกลับบัดนี้ ระวังนะ เอาของมาไว้กับน้าก่อน ไปแต่ตัวพอ น้องโฟมครับ มารับน้องโฟม รับน้องโฟมก่อน นี่เป็นบ่อครับนี่ ห้องนี้ น้องโฟมขึ้นไม้นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปสรุปผลงานกันข้างบนครับ เดี๋ยวให้น้องโฟมนับให้เบิ่ง เหลือจักแต้ม อ้วนได้กี่ตัว ได้ตัวเดียว น้องโฟมได้ตัวหนึ่งครับ ยิงอยู่วัดเสา ห่างเหินเวทีโดน เอามารื้อฟื้น ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนับแต้มข้างบนครับ ครับ มาสรุปผลงานครับผม น้องโฟมกำลังเอาผลงานลงมาให้เบิ่งอยู่ครับ ได้ช็อตยิงแน่ บ่ได้ช็อตยิงแน่ครับ ปลามันมาไว มันอยู่ลึก บางทีก็ได้ยิงก่อน ของน้องโฟมตัวหนึ่ง ที่ใส่บุญของน้องโฟม นิลหก ตะเพียนสองครับ ตะเพียนตัวสวยๆ สอง ไอ้นิลหกครับ สอง สาม หก มันครับ ของน้องโฟมอีกตัวหนึ่ง หกเป็นเจ็ด เก้าตัวครับ โอ้ สีดหมด ครับผม ดูผลงานวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ